เรื่องเล่าในประวัติศาสตร์ คำสาปท้าวศรีโคตระของลาว ต่อสยามห้าประการ คืนพระแก้วมรกต การคืนพระแก้วมรกตให้กับลาว ก่อนอื่นต้องบอกก่อนค่ะว่า ลาวกับล้านนา คือสายเลือดเดียวกัน ที่ใกล้ชิดกว่าทางสยามกับลาว เรื่องนี้เราทราบกันดีอย่างกว้างขวาง ถ้าตัดคำว่าลาวออก แผ่นดินฝั่งขวาและฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ก็จะเชื่อมกันกับอีสานกับล้านนาและล้านช้าง จริงอยู่ ในแหลมสุวรรณภูมิคือสายเลือดเดียวกัน ทั้งไทยใหญ่ หมายถึงพวกกะเหรี่ยงทั้งหลาย ทั้งไทยน้อยคือสยาม มาลายูและมอญ แต่ว่าเร็วๆนี้ทางล้านนากับล้านช้าง ใกล้ชิดกันทางสายเลือด ของผู้ปกครองกับประชาชน มากกว่าลาวกับสยาม และเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นในแผ่นดินกัมโพชธานี กับแผ่นดินล้านช้างร่มแดง แต่หลังจากที่สิ้นสมัยของพระเจ้าปฐมสุริยวงศ์ เจ้าเมืองเขมรพระองค์ใหม่ คือพระยาพาน ขึ้นของราชสืบแทน และไม่ยอมรับนับถือพญานาค ผู้เป็นต้นวงแห่งเขมรทั้งปวง ดังนั้น จึงได้ทำสงครามสู้รบกับพญานาคขึ้นมา ปรากฏว่าพระเจ้ากรุงพาน หรือพญาพานจับตัวพญานาคได้ และใช้ดาบ ตัดหัวนาคทิ้งทันที เรื่องราวของรานพระเจ้าขี้เรื้อนจึงเกิดขึ้นที่ตรงนี้ เพราะทันทีที่เลือดนาคกระเด็นออกมากระทบพระวรกาย ของพระเจ้ากรุงพานเข้า เลือดนาคที่มีพิษก็สำแดงฤทธิ์ กัดกร่อนร่างกาย ทำให้กลายเป็นโรคเรื้อนรุกรามไปทั้งตัว แล้วโรคเรื้อนนั้น ว่ากันว่าก่อนหน้านี้หายง่ายเสียที่ไหน ร้อยทั้งร้อยรักษาให้ตาย ก็ไม่สามารถที่จะกลับกลายมาเหมือนเดิมได้อีก ดังนั้น เมื่อกษัตริย์มาเป็นโรคเรื้อนเสียเอง พระเจ้ากรุงพานก็เกิดความอับอาย ให้ทหารเป่าประกาศไปว่า ถ้าใครรักษาพระองค์หาย ก็จะยกเมืองให้ปกครองครึ่งหนึ่ง ในยามนั้นมีฤาษีองค์หนึ่งซึ่งบำเพ็ญตบะ อยู่ในกรุงอินทรปัตธรรมนคร ได้เดินทางมาช่วยรักษาให้ กับพระองค์ด้วยจิตใจที่เมตตา หากแต่ไม่รู้ว่า ด้วยความเป็นคนสันดานพาลหยาบช้า หรือว่าอย่างไร กลับทำให้พระเจ้ากรุงพานเกรงว่า ถ้าหากฤาษีรักษาตนเองหายขึ้นมา ก็จะต้องเสียเมืองไปครึ่งหนึ่ง อย่าว่าแต่กันนั้นเลย ก็จำต้องฆ่าฤาษีทิ้งไป แล้วเอาตัวยาที่ฤาษีให้มารักษาเองดีกว่า เรียกว่าไม่ต้องสูญเสียอะไร ว่าแล้วก็สั่งให้ประหารชีวิตฤาษีทิ้งเสีย ที่ทางใต้พระนครนั่นเอง และหลังจากที่พระเจ้ากรุงพานรับสั่งให้ประหารชีวิตฤาษี ที่มารักษาตนเองทิ้ง ทำให้ฤาษีอีกองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นสหายกันเกิดความเครียดแค้นชิงชังพระยาพานยิ่งนัก จึงได้สาปแช่ง ว่าเมืองอินทรปัตธรรมนครแห่งนี้ มีคนผ่านหยาบช้าครองเมือง ขออย่าให้ชีวิตรุ่งเรือง เจ้าเมืองคนใดขึ้นของราช ก็อย่าให้ได้อยู่ในความสบาย ให้พบกับความวิบัติชิบหายด้วยเวรกรรมที่มีต่อกัน เรื่องจากประวัติศาสตร์เขมรที่ฮุนเซน จะต้องศึกษาอันนี้คือ คำสาปของกัมพูชา ส่วนเจ้าสีโคตรัตตบองของลาวก็รู้กันดี ว่ากันว่ามีหินลอยน้ำ งูใหญ่ช้างเผือก พญาเหยียบแผ่นดิน จีอย่างนี้มีครบในลาวหมดแล้ว โดยว่ากันว่างูใหญ่ก็คือรถไฟ หินลอยน้ำก็คือสะพานมิตรภาพ ช้างเผือก ก็ช้างเผือกที่เวียดนามให้กับลาว พญาก็ในหลวงเสด็จเยือนลาว จะจริงหรือไม่มีใครทราบ ช้างเผือกอาจจะหมายถึงของคู่กับเจ้ามหาชีวิต เจ้ามหาชีวิตที่มีช้างเผือก อาจหมายถึงทศพิธราชธรรม หรือธรรมของพระราชาอื่นๆ ส่วนทางด้านงูใหญ่ว่ากันว่า พระธาตุหลวง สร้างครอบทางขึ้นจากบาดาล ของพญานาคที่มาช่วยสร้างเมืองไว้ จันจึงมีชื่อ สัตตนาค นาคเจ็ดเสียน หรือสัตตนาค ส่วนหินลอยน้ำอาจหมายถึง ลักษณะที่หินนั้นยากต่อการลอยน้ำ แม้ลอยได้ ก็ต้องจมลง และลอยขึ้นอยู่ทุกๆเวลา เป็นลักษณะการเจริญและเสื่อมลงตลอดเวลา ท้าวศรีโคตระอาจกำลังบอกว่า เมืองใดที่เป็นอย่างเหตุการณ์ที่ว่ามา ไม่รักษาคำสัตย์ เมืองนั้นย่อมเป็นไปในลักษณะการลอยน้ำของหินหากมีธรรมเกิดในแผ่นดินบ้านเมือง ก็จะสงบดังหินลอยน้ำ ซึ่งเป็นการยากที่หินจะลอยน้ำได้ ลักษณะเช่นนี้เกิดได้กับทุกเมือง บ้านเมืองใดที่ขาดธรรม ย่อมร้อนกันทุกที่ เห็นไหม ว่าลาวกับกัมพูชาก็คำสาปกัน แต่ไทยจะมีไหมก็ไม่ทราบ แต่ว่าทางเวียงจันทร์มีการบันทึก และเข้าใจในกัน ว่าสยามสาบานไว้ว่า จะรักษาพระแก้วไว้ที่เมืองสงบเพราะลาวแตกกันเอง หากวันใดที่เวียงจันทร์สงบก็จะคืนให้ บัดนี้เห็นด้วยกันไว้เวียงจันทร์อาจจะกำลังสงบหรือสงบแล้ว ไทยควรอาราธนา ไปประดิษฐานที่เวียงจันทร์หรือไม่ โดยหากเวียงจันทร์สงบแต่ทางสยามมิให้แล้วจะมีห้าอย่างเกิดขึ้นในสยามตามคำที่สยาม ได้ให้สัตย์สาบานไว้ คือหนึ่ง นาคาสะดุ้งตื่น ทำให้น้ำท่วมบ้านท่วมเมือง สอง ไม่มีความสงบเจริญรุ่งเรือง การเมืองขอให้สับสนอลเวง สาม อาณาจักรเดียวขอให้แบ่งแยกเชื้อชาติ และสี่ ราชบัลลังก์ขอให้โค่นล้ม และห้า ดินแดนส่วนหนึ่งขอให้จมลงแม่น้ำ หากเหตุการณ์นี้เป็นจริงก็เกิดขึ้นแล้วไปสามอย่าง เหตุที่สี่กำลังส่อแววอยู่ แต่ว่าคงยาก แต่อาจเกิดขึ้นได้ ส่วนเหตุการณ์ที่ห้ามีความเป็นไปได้มาก ที่แผ่นดินจะจมน้ำ เหตุการณ์ทั้งสามอย่างเกิดขึ้นมาแล้ว และเกิดขึ้นตามลำดับ และบ้างก็เกิดพร้อมกัน ถ้าเป็นจริงจะไม่มีใครมาสาปเราไว้ แต่เป็นฝ่ายเราที่ผิดคำสัตย์เอง เราเรียนประวัติศาสตร์ ว่าเราเป็นใหญ่ก็จริง แต่เราก็คงลืมคนเราจะอยู่ได้เพราะการเกื้อกูลกัน ไม่ใช่การปกครองกัน ในการเรียนรู้ถ้าท่านทำใจให้กว้าง ก็จะเห็นว่าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เฉพาะเมืองเรา เมืองอื่นนอกจากขวัญขวายหาเอง ก็แทบไม่มีให้เห็นเลย เรามีแต่ประวัติศาสตร์การทำการ ค้าขายอย่างราบรื่นกับเมืองใดเลย แต่ทางไมตรีที่มีต่อกันอย่างยั่งยืน ด้วยน้ำที่รินมาจากใจ แทบหามิได้เลย อย่างที่อีสานไม่มีประวัติศาสตร์ของอาณาจักรโบราณ ทั้งทั้งที่อยู่ยุคเดียวกับทวารวดี เช่นศรีโคตรบูรณ์ อีสานปุระเป็นต้น จริงอยู่ ที่อีสานความรู้ไม่ไพบูลย์คนโง่ ถ้าเป็นบัณฑิตจะเข้าใจว่าคนพาล ควรเรียนรู้อย่างไร จะให้คนพาลเรียนรู้อย่างบัณฑิตจะได้หรือ เด็กผู้ใหญ่ก็ไม่รู้จะเรียนทำไม เรียนไปไม่เข้าใจตนเองเลย ยิ่งเรียนยิ่งไม่มั่นใจ ว่าระหว่างการยอมตายดีกว่าการทำให้คนอื่นเดือดร้อน ที่บรรพบุรุษในหลังคาบ้านสอนมากับมี อำนาจในการสงคราม อันไหนมันดีกว่ากันแน่ จริงอยู่ เราต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งอิสรภาพ ไม่ต้องเป็นข้าเขา แต่ในอดีต ไม่มีส่วนที่จะเรียนรู้ถึงความอ่อนโยน ประเภทความห้าวหาญยอมตายดีกว่าให้เราทำบาป นี่ทำให้เราเรียนรู้ที่จะต่อสู้ หากเราถูกรังแกหรือไม่ แต่ไม่มีประวัติศาสตร์ส่วนไหน ที่เรียนรู้กันอย่างกว้างขวางเลยว่า เราจะทำตัวอย่างไร ไม่ให้เป็นที่ชังของคนอื่น แล้วมันให้ผลอย่างไรยาวนานตราบฟ้าดินสลาย ตราบใดที่เรายัง ยังไม่หัดมีความไม่มีที่ให้คนอื่นชัง เราจะต้องต่อสู้เพื่อเรียกร้องอย่างนี้เรื่อยไป เพราะเขาหมายใจในตัวเรา เพราะเรามีสิ่งยั่วใจเขาเพราะเราทำให้เขาชัง เขาจึงต้องประหัตประหารเรา ถ้าเราทำให้เขาไม่ชังเราได้ อยู่กันแบบมีสังคหวัตถุสี่ ก็จะตัดเหตุอันเราทำตัว ให้เป็นที่ชิงชังไป เราก็ไม่ต้องมาเรียกร้องอะไรอีกกัน เอาละ เรามีหลักฐานว่าพระแก้วอยู่ในไทยมาก่อน ก็จริง จริงอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย ส่วนเรื่องตำนานมาจากศรีลังกา ก็ว่ากันไปไม่มีหลักฐานสักนิดก็ไม่มี อาจจะเป็นการสร้างเรื่องราว เพื่อให้เกิดการรักชาติ ชาตินิยมหรือเปล่าก็ไม่รู้ พระแก้วศักดิ์สิทธิ์ใครก็รู้ท่านอยากอยู่ที่ใด ท่านจะไปที่นั่น ถ้าหากเราเกื้อกูลสงเคราะห์ผู้ที่ด้อยกว่าเราก็คงจะดี พระแก้วนั้นมีได้สถิตณที่เวียงจันทร์ แต่เดิม ถ้าเราจะสงเคราะห์เขาก็จะดีอยู่ เหมือนพระเวสสันดร คนก็ไม่เห็นด้วยมากมาย แต่ท่านก็ยังสงเคราะห์ผู้อื่น ไม่แน่ภายภาคหน้า หากพระพุทธศาสนาเสื่อมลง จะแผ่นดินนี้เราอาจได้เชื้อจากลาวมาเติมให้ฟื้นฟูก็ย่อมได้ ถ้าเราสงเคราะห์เขา เราจะอยู่ในสถานะมิตรกัน ถ้าไม่ยอมให้ภายหน้า ลาวเติบใหญ่นอกจากจะให้แล้ว เรายังจะมองหน้ากันติดอยู่หรือ ถ้าตกลงให้ไว้สถิตณเวียงจันทร์ ภายหน้าอาจมีการเชิญไปสถิตณกรุงเทพห้าสิบปีเวียงจันทร์ห้าสิบปีก็เป็นไปได้ ส่วนมีเรื่องว่า คำสาปท้าวศรีโคตระจะมาลาย เมื่อนั้นแผ่นดินลาวกับไทย จะเกิดรวมเป็นแผ่นเดียวกัน แต่ต้องผ่านวิกฤตก่อน เรื่องนี้ไม่รู้บางตำนานว่ามา คนลาวเวียงจันทร์ที่รู้เรื่องนี้อาจไม่ชอบไทย ไทยก็ว่าไม่ใช่ของลาว แต่ในความเป็นจริงเราทะเลาะกันจริงหรือ แต่ทางจำปาสักกับเมืองอุบล เมืองที่เป็นเหตุให้ลาวทั้งสามอาณาจักรตกเป็นของสยาม ก็ยังฮักแพงกันอยู่ดี โดยไม่มีการรักกัน เพราะต้องเป็นบ้านพี่เมืองน้อง แต่รักกัน เพราะมันมาจากน้ำใจที่ไหลออกมาเอง จะบอกว่าผิดกันเพราะเรื่องพระแก้วก็อาจจะใช่ ที่วัดเดิมพระแก้วในลาว มีพระพุทธถูกทำลาย จอมพระเกศเพื่อเอาของมีค่าข้างใน และพุทธรูปทุกองค์ถูกทำลายดวงตา คิดว่าน่าจะเป็นพลอย ด้วยการแซะทำลายในตาทุกองค์เป็นรอยบากใหญ่อย่างชัดเจน ยกเว้นองค์เดียวที่ไม่ถูกทำลายตาเพราะมีชาวลาวมาล้อมพระองค์นี้ไว้ ถ้าท่านเป็นลาว ทั้งถูกทำอย่างนั้น ท่านจะรู้สึกอย่างไร นี่แหละที่เขาว่า ผู้น้อยย่อมโดนกระทำ ขอได้แต่เพียงผู้เป็นใหญ่ จะเมตตาบ้างก็คงจะเป็นบุญ พระแก้วมรกต เปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อไหร่ให้รีบหนีทันที เป็นคำพยากรณ์หลวงปู่ครูบาชัยวงศ์ วัดพระพุทธบาทห้วยข้าวต้ม มีพระอริยสงฆ์ทางอีสานได้บอกไว้ว่า จะมีเมืองเมืองหนึ่งที่ท่านเคยไปมา จะถูกทำลายจนจำสภาพเดิมไม่ได้เลย อย่าถามค่ะว่าเป็นเมืองไหน เพราะท่านผู้ที่เล่าให้ฟังไม่ยอมบอกเหมือนกันค่ะกทมหรือไม่ แต่ท่านมีสิ่งที่สังเกตให้ทราบว่า จะมีเหตุการณ์นั้น เมื่อไหร่ มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งในกรุงเทพได้บอกไว้ว่า ให้ดูพระแก้วมรกตให้ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่พระแก้วมรกต เปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดงเมื่อไหร่ ให้รีบหนีทันทีท่านบอกว่าต้องไกลอย่างน้อยจังหวัดพิษณุโลกขึ้นไปถึงปลอดภัย